นี่รถสองแถวมาแล้วผมขอกลับบ้านก่อนนะ บายบายกลับบ้านปลอดภัยนะ เธอไหนๆภูผาเขาก็กลับบ้านแล้วเรากลับบ้านด้วยกันไหม ฉันว่าไม่ดีกว่านะ ฉันกลับเองได้ นี่ทำไมคุณทำแบบนี้กันคะในตอนแต่งงานใหม่คุณบอกว่าคุณจะรักฉันตลอดไปไงคะ
ถ้าคุณรับไม่ได้คุณก็ไปอยู่ที่อื่น
ได้ค่ะฉันไปแน่เพราะฉันมีบ้านไว้ที่อื่นอยู่แล้ว นี่คุณพ่อคุณแม่มันเกิดอะไรขึ้นคะ แม่จะหย่ากับพ่อแล้วจ้ะวันนี้เตรียมเก็บกระเป๋าแล้วก็ออกจากบ้านหลังนี้ไป ลูกไม่ต้องห่วงนะว่าเราจะไม่มีที่อยู่ เพราะแม่ก็ซื้อบ้านหลังนึงเตรียมไว้แล้ว คนอย่างนั้นเราไม่ต้องไปสนใจหรอกลูก เราไปเก็บเสื้อผ้าแล้วก็ย้ายดีออกจากบ้านกันเถอะ เราย้ายไปเถอะเราไม่ต้องไปสนใจพ่อเขาหรอกลูก คนเจ้าชู้มีแฟนไปเรื่อยเปื่อยไม่รู้จักพอคนแบบนั้นน่ะ เราไปเถอะไปบ้านหลังใหม่ รับรองลูกจะอยู่สบายไม่แพ้ที่นี่หรอกเพราะแม่ก็มีเงินเยอะแล้วและบ้านหลังใหม่ก็หลังใหญ่ด้วย ไปกันเถอะลูกต่อให้จะไม่ใหญ่เท่าคฤหาสน์นี้แต่เราก็ต้องมีความสุขกว่าอยู่กับพ่อคนนี้อีก ค่ะคุณแม่ บ้านหลังนี้ก็หลังใหญ่อยู่นะคะคุณแม่ มีสระว่ายน้ำด้วย ไปลูกเราเข้าบ้านกันเถอะ บ้านหลังนี้ก็ไม่เลวนะคะคุณแม่ แม่บ้านหลังนี้จะอยู่กับเราได้นาน รับรองมีความสุขกว่าอยู่กับพ่ออีก พ่อเจ้าชู้ไปเรื่อยป่านนี้คง อยู่กับภรรยาใหม่แล้วแหละ ทุกคนก็คงยังคิดว่าฉันเป็นคุณหนูและอยู่ในคฤหาสน์ ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครรู้เรื่องนี้เลยสักคน คุณแม่ครับผมกลับมาแล้วครับ เอ๊ะนี่คุณแม่ร้องไห้ทำไม หรือว่าคุณแม่จะคิดถึงคุณพ่อ คนแบบนั้นมีดีอะไรให้คุณแม่คิดถึง ต่อไปคุณแม่จะได้ไม่ต้องร้องไห้แบบนี้อีกเพราะผมจะล้างแค้นแทนคุณแม่เอง คุณแม่คะหนูกลับมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่หนูขึ้นห้องก่อนนะคะ ทำไมเราถึงรู้สึกคิดถึงผู้ชายคนนั้นอยู่ตลอดเวลานะ หรือนี่จะเรียกว่าความรัก กันแน่ เฮ้ย ฉันไปดูหนังกับแม่ก่อนดีกว่า
ยายทานใส
แม่คะรักครั้งแรกของแม่เป็นยังไงหรอคะ
ที่ไม่อายจะขยี้อยู่ให้แหลก
อันที่ลูกถามแบบนี้มีอะไรหรอ หรือว่าลูกจะเจอรักครั้งแรก เปล่าค่ะแม่ ไม่มีอะไรหรอก ทำไมป่านนี้เรายังนึกถึงหน้าของผู้ชายคนนั้นอยู่อีกนะ แม่คะหนูไปโรงเรียนก่อนนะคะ แม่คะผมไปโรงเรียนก่อนนะคะ สวัสดีตอนเช้าจ้ะ เราไปโรงเรียนกันเถอะ นาย ฉันมีอะไรจะบอกน่ะ เจอกันที่ดาดฟ้านะ ตอนเลิกเรียน นี่เธอชวนฉันไปที่ดาดฟ้าทำไม หรือว่าเธอจะตกหลุมรักฉัน ฉันจะหลอกให้เธอรัก ฉันก็จะทิ้งเธอไป ให้เธอเจ็บอย่างทรมาน ให้สมกับที่เธอทำกับแม่ฉัน นางพิมพ์ชนกแกไปไหน ไปดาดฟ้า ต้องตามแกไปดูให้ได้ ว่าแกจะไปทำอะไร อันที่เธอเรียกฉันมาที่ดาดฟ้า เธอมีอะไรเหรอพิมพ์ชนก คือว่าฉันชอบนายเป็นแฟนกันนะ นายตกลงไหม ได้สิฉันตกลงที่จะเป็นแฟนกับเธอ ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ไปได้ ทำไมแกถึงได้ดิบได้ดีกว่าฉันทุกอย่าง บ้านแกก็หลังใหญ่ ผู้ชายแกก็ได้ ทำไมฉันถึงไม่ได้อะไรสักอย่างนะ เคยดู ฉันจะต้องแย่งมาจากแกให้ได้ ดูสิ บ้านแกกับปราสาทบ้านฉันหลังเล็กกับรูหนู